วันนี้แม่จะไปไหว้พระข้างนอกไปที่วัดแขก เดี๋ยวเราจะกลับมาเอาบุญมาฝากธารา
และนี่ก็คือคนหาไหว้วันนี้นะคะ
แม่หมอต๊อกแต๊ก
นี่สมาชิกของเราลำไยไหทองคำนี่คู่แข่งลำไยไหทองคำลำคาญหานทองดี
ธาราสาธุก่อนเร็ว ไปทำบุญ
ฉันรักท้องฟ้ารักทะเล ช่วยดูว่าฟ้าฟ้าสีคราม โลกนี้ที่แสนสวยงาม จะออกไปพบเจอ สุดขอบฟ้าที่กว้างใหญ่ เก็บกระเป๋าพร้อมหัวใจ ออกเดินทางตามฝัน
เล่นกันเล่นกันวันนี้อยู่กับธาราแต่เช้าเลยสวัสดีนะคะ นู่นแม่คุยกับคุณผู้ชมนู่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ วันนี้แม่จะไปไหว้พระข้างนอกไปที่วัดแขกแต่ว่าอากาศร้อนคนเยอะแม่ไม่ได้ธาราไปด้วยโอเคไหมอ่ะไงท้องเลยซะชอบเล่นอะไรแพงๆช่วงนี้วันนี้อาจจะปล่อยธาราไว้เล่นอยู่บ้านกับคุณยายก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันน่าจะพาน้องธาราไปไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาเอาบุญมาฝากธาราแม่จะเอาบุญมากลับมาฝากธารารู้ไหมแม่เอาบุญกลับมาฝากธารารู้ไหมจะได้เป็นเด็กดีเป็นเด็กเก่งไม่งอแง ไม่งอแงเดี๋ยวแม่รีบกลับมาโอเคหายไปก่อนหายไปกันแม่รีบกลับมาหายไปไป เดินทางดีกว่า
เนี่ยมาถึงแล้วค่ะเราก็ต้องมาซื้อดอกไม้ก่อนแล้วนี่ก็คือคนหาไหว้วันนี้นะคะธรรมะจัดสรรแม่หมอต๊อกแต๊ก
สวัสดีค่ะชมพู่สวัสดีค่ะ
เย้
จริงๆแล้วเสน่ห์ของการมาไหว้วัดแขกมันจะได้เรื่องอะไรจริงๆแล้วแม่
จริงๆแล้วอะพระแม่เนี่ยประทานทุกอย่างเลยแต่ว่าที่เขาบอกว่าคนที่เป็นดาราหรือคนทำงานการแสดงอะชอบมาไหว้เพราะคุณแม่ชอบ
ค่ะ อืม
องค์แม่โปรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกสีสันพวกความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งคือองค์แม่เนี่ยโปรดในเรื่องของพวกการเดินทางงาน
อืม
อืม
อินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยด้วยการเจรจาต่างๆคือเขาเป็นจักรวาลอะมีความเชื่อว่าเขาเป็นจักรวาลดังนั้นก็จะขอในทุกๆเรื่อง
อืม
แต่ว่าที่นี่กันเนี่ยนอกจากองค์แม่อุมาเนี่ยก็จะมีหลายองค์มีแบบองค์พระพิฆเนศองค์แม่ลักษมีองค์พระขันอะไรเงี้ยแต่ละองค์ก็ประทานต่างกัน
อืมแล้วแม่บอกว่าคือหลักๆการขอเนี่ยอย่าไปขอสเปะสปะอย่าไปขอหลายเรื่อง
ใช่ ต้องขอมุ่งไปเลยเรื่องเดียวแล้วต้องระบุวันเวลานะสมมติว่าสมมติว่าขอให้ลูกได้พรีเซนเตอร์ภายในแบบปีนี้หรือขอให้ลูกได้พรีเซนเตอร์ห้าตัวภายในปีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือระบุไปเลยในสิ่งที่มันเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยที่ที่เราควรจะเป็นแล้วเราก็ไม่ต้องบนคือเราขอก่อนแล้วเราก็บอกว่าเออเราจะพยายามมาไหว้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยองค์แม่เขาชอบคนแบบ
อืม อืม อืม
คนแบบมากตัญญูอะไรอย่างเงี้ย
มาสม่ำเสมอ
เออแล้วอย่างคนไหนที่กตัญญูกับพ่อคุณแม่มาไหว้องค์แม่นะแป๊บเดียวคือปัง
อ่าเราเป็นเช่นนั้นอยู่แล
เราแหละ เอ้อเราเป็นเช่นนั้นนะเรารู้กันโดยตลอดนะ
ว รักพ่อรักแม่นะตอนนี้แก๊งลำไยจอดรถละกำลังเดินมานี่คู่แข่งลำไยไหทองคำ
เออ คือ
ลำคาญหานทองดีลำคาญหานทองดี
รำคาญหาญทองดี
ชอบอยากเห็นพวงมาลัยเราไหมคะว่าพวงมาลัยของเราอลังการแบบไหน
เป็นไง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 
มาเลยค่ะนี่ค่ะพวงมาลัยของเราที่จะไหว้วันนี้นะคะ เห็นไหมคะคือวันนี้ต้องบอกว่าเวลาที่อย่างชมพู่เนี่ยเขานัดว่าวันนี้จะให้แม่พาไหว้ชมพู่กับลำไยเราก็จะดูละ imagine แล้วว่าชมพู่ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นองค์ไหนอยู่ว่าเราควรจะไหว้องค์ไหนซึ่งเราก็รู้สึกว่าชมพู่เองเนี่ยนอกจากไหว้องค์แม่อุมาแล้ววันนี้ชมพู่ก็คือต้องไหว้พระพิฆเนศแล้วก็แม่ลักษมี
อืม
เพราะว่าจะประสบประทานในเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการเงินเพราะคุณเขาสร้างบ้านอยู่ ก็จะต้องแบบ
อืม
ได้งานได้เงินปังๆแล้วก็ที่สำคัญคือผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะฮะ
เดี๋ยวจะบอกว่าก่อนมาขนลุกมากแม่พอจะมาไหว้นะฝันถึงพระพิฆเนศเลยจ้า
อุ้ยมาเลยจ้า
ฝันว่ามองตาท่านละสิ่งที่ขอให้ลูกได้ไหมคะแล้วท่านหันมาในรูปปั้นนะหันมาพยักหน้าแล้วแบบ ขนลุก
มันต้องได้มันต้องได้
ขนลุกดูสิเห็นไหม
วันนี้ก็เลยจะมีนิพวงมาลัยของพระพิฆเนศที่เราจะต้องไหว้นะคะแล้วก็พระแม่ลักษมีนะคะนี่แม่อุมาอันนี้พระขันพระขันเนี่ยก็คือขอในเรื่องของแบบความซื่อสัตย์ให้คนซื่อสัตย์กับเราจริงใจกับเราเวลาเราทำอะไรอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อ๋อแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าด้านนอกเนี่ยเราสามารถให้ข้อมูลแล้วก็ถ่ายได้แต่ว่าด้านในเนี่ยอาจจะขออนุญาตเก็บภาพไม่ได้
เขา เช็คภาพไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันแล้วกันแต่ว่าการมาที่เนี่ยคือเสื้อผ้าควรจะแบบมิดชิดเรียบร้อยหน่อยนะแม่เนาะ
ก็เรียบร้อยก็เรียบร้อยอย่าอย่าโป๊เปื่อยแบบแม่ค้าข้างหลังก็
เออใส่เดียวขาสั้นไม่ได้นะ
<laughs> เดี๋ยวรอลำไยเนาะ
ได้ได้รอลำไยรอรอสมาชิกครบแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้ด้านในกัน
วันนี้ผลไม้ก็เตรียมให้แล้วนะคะเป็นมะม่วงอย่างที่เคยบอกชมพู่ไว้แล้วก็มะยงชีสค่ะเพื่อความแบบปังรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ
อืม ค่ะ อ๋อ เย
สีเห่ลืองเรืองรองเออ
หนูถามเพิ่มเติมไว้เผื่อคุณผู้ชมเลยสมมติว่าอุ๊ยอยากมาไหว้เหมือนชมพู่แล้วแบบไม่ไม่ใช่แบบศิลปินดาราแล้วอยากให้แม่พาไหว้อ่ะทำยังไง
เข้าไปจองนะคะที่ ไลน์ แอดนะคะตอกแต่ง underscore เอ โฟ นะคะก็ไปติดต่อได้จะมีแอดมินคอยตอบว่าแบบคุณแม่จะมี private นะคะพามาไหว้พระเนี่ยพามามูเนี่ยนะคะก็จะดูตามดวงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาเปิดที่วัดแขกทุกครั้ง
อืม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าชมพู่ก็แนะนำเลยเพราะว่าเอาจริงอ่ะรักแม่หมอต๊อกแต๊กมาตั้งแต่แรกเห็นแล้วก็การรู้จักกันมา
ทำงานกันนานมาก
เชื่อไหมว่าแม่หมอเคยทักเรื่องของสามีแล้วก็อนาคตในปัจจุบัน
ต้องบอกว่าตอนนั้นชมพู่แบบทุกข์ใจเรื่องความรักเพิ่งมีปัญหามาแล้วบอยก็เข้ามาในชีวิต
ทุกข์ใจเหลือเกิน ใช่แล้วถามแม่ว่ายังไงอนาคตความรักหนูคุณบอยเป็นไงคุณแม่บอกว่าคนเนี้ยคู่แท้แต่งแน่ๆมีลูกมีเต้าเออได้แต่งแล้วก็ยาวแล้วก็มีความสุขจริงๆด้วยแม่อ่ะเดี๋ยวรอลำไยเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่สมาชิกของเรา
สวัสดีค่ะ
ถึงบอกว่านี่ลำลำคาญหารทองดีนี่ลำไยไหทองคำ
เดี๋ยวมันจะมีช่วงเดี๋ยวมันจะมีช่วงที่ตอนตอนยืนสวดอะค่ะพราหมณ์เขาจะถามชื่อ
ค่ะ
เขาจะถามชื่อทีละคนถ้าเวลาเราบอกชื่อแล้วอะเราก็อธิษฐานหนึ่งหนึ่งครั้งแล้วตอนที่พวงมาลัยเราคล้ององค์เทพอะเราก็คล้องอีกครั้ง
อือฮึ อือฮึ อืม
ก็พยายามลืมตามอง
อือฮึ
ลืมตามอง
เราได้บทสวดมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมีบทสวดนี่ในนี้ เป็นบทสวดไหว้เราใช้บทสวดนี้ก่อนป่ะ ข้างในจะถ่ายไม่ได้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไหว้เสร็จออกมาแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะที่ของเรานะคะ ต้องบอกว่าวันอาทิตย์จะคนเยอะมาก ถ้าแนะนำนะ แม่หมอบอกว่ามาวันธรรมดาดีกว่าเป็นไงบ้างลำไย
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกที่ได้มาไหว้ที่วัดแขก
แบ่ง
ขนลุกเลยนะคะ ตอนแบบ
แต่ละจุดเนาะ
ใช่ใช่ใช่รู้สึกได้เลยว่าออกจากวัดแขกไปคือต้องปังแน่
ก็
เราเชื่อในจิตในเวลามาไหว้แล้วเรารู้สึกจริง เรารู้สึกแบบตั้งใจอะไรเงี้ย สิ่งที่ได้มากลับมามันจะแบบ รู้สึกได้ว่าท่านประทานให้ นี่เราก็ได้ค่ะ ของชมพู่เนี่ย แม่หมอบอกว่ามีดอกไม้ที่อยู่บนยอดแล้วหล่นลงมาให้กับชมพู่พอดีเลย
ใช่
แล้วก็ต่างๆที่เขาหยิบให้ ก็รู้กันนะแม่นะ
ใช่
แม่กระซิบความหมายบอกว่ารู้กันว่า อืมขนลุกตรงมาก
<laughs>
ของลำไยก็ในเรื่องของงานเฮงๆเหมือนกัน
นะคะ ชื่อเสียงจะมีในเรื่องของชื่อเสียงเงินทองแล้วก็เงินทองที่มีอยู่เขาบอกจะงอกเงยเป็นทุกอย่างแล้วก็ได้เสน่ห์เมตตาเออ
สาธุสาธุ แล้วพวกของกินล่ะคะ
ของกินต้องกินเลยตอนนี้คือชมพู่ชมพู่นะคะชมพู่ต้องกินคนเดียวสองลูกนี้แล้วก็ส้มนะคะส่วนมะพร้าวเนี่ยปกตินะคะมะพร้าวแบ่งซีกเนี่ยเป็นของมงคลมาก
เราทาน
ไม่ค่อยมีใครได้นะเพราะว่ามันเหมือนว่าเป็นเป็นสิริมงคลเขาถือว่ามะพร้าวเป็นน้ำอันบริสุทธิ์มากๆถ้าเราได้เนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยกำลังจะแบบว่าเจอคนอุ้มชูอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆเนี่ยนะคะดูจากตัวน้องลำไยแล้วต้องบอกเลยว่าลำไยปีนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ของชิ้นใหญ่ต้องบอกของชิ้นใหญ่
ปัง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 
นะคะต้องบอกเลยว่าไม่บ้านก็ที่ดินคือต้องมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะเพราะในดวงคือแบบได้แน่นอนเลยแล้วบอกได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะบอกเลยว่าเดี๋ยวโควิดซานะฮะเจอลำไยไหทองคำที่ต่างประเทศแน่นอน
เห็นไหมขนลุกพามาทำบุญ ว้าว
เนี่ย
แล้วก็ของที่ไหว้เสร็จอย่างเงี้ยค่ะ
ดวง
เวลาเรามาเป็นกรุ๊ปอย่างเงี้ยเราก็แบ่งกันเอาไปรับประทานเนี่ยเราก็จะแบ่งกัน
ใช่ค่ะ คืออย่างวันนี้นะคะอย่างอย่างถ้าเราได้มะม่วงสุกออกมาค่ะจะบ่งบอกว่าเราเป็นเป็นเป็นลูกที่รักแล้วก็เหมือนแบบองค์แม่มองเห็นเรานะคะฝรั่งนี้จะหมายถึงเนื้อคู่นะคะแสดงว่าวันนี้มีคนขอเรื่องความรักนะคะ
ใครเนาะ
ใครเนาะขอเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าได้มะนาวออกมาไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะคะมะนาวจริงๆในความหมายของฮินดูเนี่ยเขาหมายถึงว่าขจัดสิ่งไม่ดีขจัดคนไม่ดีดังนั้นเนี่ยเราอาจจะแบบกำลังเผชิญกับคนเอาเปรียบหรืออะไรก็แล้วแต่ดังนั้นได้มะนาวไปก็เหมือนขจัดสิ่งไม่ดีแอปเปิลเนี่ยคนนิยมชมชอบนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูดอกไม้นะคะพวงมาลัยนะคะที่ได้กลับมานะคะเอาไปถวายเทพต่อได้แต่ว่าห้ามไปถวายพระนะคะขอบคุณนะคะไว้เจอกันนะคุณแม่เฮงๆนะคะสวัสดีค่ะ
เฮงเฮงเฮงได้
เดี๋ยวส่งให้ คุณแม่ไปเที่ยวสวัสดีค่ะ
เรียบร้อยเราก็เอาความเฮงความปังกลับไปฝากครอบครัวพ่อแม่ลูกแล้วก็สามีด้วยนะคะ ก็ถ้าเราคิดดีทำดีเราเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยบริวารรอบตัวหรือว่าสิ่งพลังดีๆรอบตัวเดี๋ยวก็จะเผื่อแผ่กันไปเองนะคะสาธุสาธุอ่ะเดี๋ยวเอาบุญไปฝากลูกกันค่ะ A B C D E F G กลับมาบ้านแล้วนะคะเอาบุญมาฝากทาราด้วยทาราสาธุก่อนเร็วขอบคุณครับสาธุ
เฮงเฮงเป็นเด็กดีนะลูกนี่แม่มีพวงมาลัยกลับมาด้วยเห็นไหมเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปไหว้เทพดอกไม้สวยไหมนี่พวงมาลัยดอกไม้ก็ของกินเดี๋ยวก็ปอกแบ่งกันนะลูกแล้วลูกก็กินหน่อยนึงโอเคไหมโอเคใครชื่อธารายกมือขึ้นอ่าโอเคใครจะกินยกมือขึ้นอ่าโอเคเดี๋ยวตักให้
ใครเป็นลิงยกมือขึ้น
ใครเป็นลิงยกมือขึ้นอ่าเป็นทุกอย่างเลยอ่าสาธุสาธุบุญนะคะก็วันนี้ไปไปทำบุญไปทำบุญ เออสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ มีแต่สิ่งดีๆเฮงๆรวยๆหนูแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้แล้วก็เป็นเด็กดีของแม่แล้วก็เป็นเด็กดีของทุกๆคนด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามธาราด้วยนะคะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆหลังจากนี้เราก็จะตั้งใจทำความดีพลังบวกบวกเยอะๆยิ้มยิ้มมีแต่ความสุขในครอบครัวแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกคนด้วย
สาธุ
โอเคมามามาเรียบร้อยแล้วปิดคลิปกันดีกว่าสวัสดีคุณผู้ชมนะคะฝากติดตามคลิปหน้าด้วยกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe ด้วยนะคะคลิปนี้พวกเราลาไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บบาย จุ๊บบายสวัสดีครับ เออเก่งเลย